ชอบเปล่าอันนี้แบบที่ใช้หลอดดูดนะครับ ลองดูนะครับ ว่าตอนกินเขาบอกต้องใช้หลอดนะครับ จิ้มลงไป จิ้ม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  ไม่เข้าแป๊บนึง อ๋อโอเคได้ละ อร่อยนะครับ เดี๋ยวไปเอาอีกอันดีกว่า ว่าเจ๋งดีครับ อันนี้จะมาตักเป็นคำแล้วนะครับ เขาจะเอาขนมอันนี้ไปกินนะครับ แต่ที่นี่บังเอิญว่าเครื่อง Alipay นะครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ ทางร้านเขาก็จะฉีกใบเสร็จใบเก่านะครับ อันอื่น แล้วบอกเราว่าให้เอาไปจ่ายเงินจำนวนนี้นะครับ ตรงแคชเชียร์แล้วเขาก็จะชี้ไปนะครับ แล้วก็ไปจ่ายเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็ มาหยิบสินค้า ลองดูนะครับ จะอร่อยไหมนะ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย อร่อย ตอนแรกนึกว่าจะเป็นเหมือนเฉาก๊วยนะครับ แต่ว่า อร่อยกว่าเฉาก๊วย เรียกไม่ถูกกันว่าอะไร ถ้ามีโอกาสมานะครับ ร้านนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ